อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมเราไม่ใช้ XML ในการ สร้างเอกสารเชิงความหมายนะคะ ในการอธิบายข้อมูลเชิงความหมายด้วย XML จริงๆแล้วก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการนำไปใช้สำหรับพวก โปรแกรมคอมพิวเตอร์เท่าใดนักนะคะ ซึ่งในการแสดงข้อมูลในเอกสาร XML นั้นเนี่ยนะคะ การแสดง ความหมายของข้อมูลหรือว่าการบรรยายข้อมูลเนี่ยมัน สามารถที่จะเขียน เป็นเอกสารซึ่งมีได้หลายรูปแบบ นะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ เราต้องการที่จะบรรยายว่า เดวิดเบลลิงตันเนี่ยเป็น lecturer นะหรือเป็นผู้สอนในวิชา Discrete Math นะคะ เราก็สามารถที่จะอธิบายนะโดยการสร้างแท็ก lecturer ขึ้นมานะเพื่อที่จะบรรยายนะว่าเรากำลังพูดถึง เดวิดเบลลิงตันนะคะแล้วก็มีการสร้างแท็ก teach นะคะ ซึ่งเป็นการ กำกับข้อมูลนะเพื่อให้รู้ว่ารายวิชาชื่อว่าอะไร นะคะหรือว่า ใน format ข้างล่างนะ format ข้างล่างก็มีความหมาย นะเช่นเดียวกับด้านบน แต่ว่านะเป็นการบรรยายโดยที่ยึดเอาคอร์ดยึดเอา ชื่อรายวิชาเป็นหลักนะแล้วก็ระบุว่า ผู้สอนเนี่ยคือใคร เพราะฉะนั้นในการ แสดงความหมายของเอกสารนะด้วยภาษา XML เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะ หลายรูปแบบหลายโครงสร้าง ในสไลด์นี้นะก็เป็นอีก 2 ตัวอย่างนะในการแสดงข้อมูลเชิงความหมายนะซึ่งก็ มีความหมายเดียวกันกับรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 ก่อนหน้านะจะเห็นว่าทั้ง 4 รูปแบบนี้นะเอกสาร XML นี่จะมี ความแตกต่างนะในเรื่องของ syntax หรือว่ารูปแบบ แต่ก็สามารถที่จะสื่อความหมายแบบเดียวกันได้นะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในการประมวลผลนะถ้าหากว่าเราเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะมา query เอกสาร XML อันนี้นะคะ ในเรื่องของการ query เนี่ยนะมันจะ มีความแตกต่างกันนะในแง่ของการประมวลผล นะเพราะว่าเอกสารทั้ง 4 รูปแบบเนี่ยนะมัน ถ้านำไปผ่านนะหรือว่านำไป represent นะคะ ด้วยเครื่องมือนะของ XML เนี่ย มันจะต้องเขียนคำสั่งหรือเขียน โปรแกรมนะที่แตกต่างกัน แต่นะ Semantic Web นะคะต้องการที่จะให้มีการนำเสนอข้อมูล ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างทางโครงสร้างได้นะโดยที่ยังสื่อความหมายเหมือนกันนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อนำไปใช้งานกับเครื่องไม้เครื่องมือ มันควรที่จะ represent ออกมานะหรือว่าแสดงออกมาในรูปแบบเดียวกัน เพื่อการประมวลผลเนี่ยสามารถที่จะเขียนคำสั่งในรูปแบบเดียวกันได้ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะว่าทำไมภาษา XML เนี่ยนะไม่ถูกแนะนำนะให้นำมาใช้ในการทำงานกับ Semantic Web นะคะคือมันก็สามารถที่จะอธิบายข้อมูลเชิงความหมายได้ แต่ว่าการประมวลผลนี่ยังไม่ดีนัก